ตื่นเต้นเหมือนมาทำงานวันแรกเลยค่ะกีนะคะ
ใช่ มันก็คือมันต้องแบบรื้อฟื้นหมดเลยใช่ไหมอย่างแรกนี่คือต้องทำการบ้านมาอย่างหนักเพราะว่าเราทิ้งไปหลายเดือนใช่ไหมครับต้องมาทวนเรื่องราวต่างๆนานาไอ้ทวนเรื่องเนี่ยไม่พอเราก็ต้องมา
อืมใช่ใช่ค่ะ
train ระบบความจำอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยบทยาวมาก
ใช่
อือฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนแบบเราเหลือแค่นิดเดียวเนาะแล้วก็มันเป็นช่วงแบบช่วงพีคของละครแล้วช่วงตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม ใช่
แฟนๆแบบว่าบ่นคิดถึงมากคุณลือกับแบบรำนำคิดถึงแฟนๆไหมคะ
ครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
คิดถึงมา กมากค่ะ
คิดถึงทุกคนเลยครับคิดถึงทีมงานคิดถึงงานโดยรวมเลยครับ
ใช่ ใช่ฝากละครของพวกเราด้วยค่ะซึ่งห่างหายจากจอไปแบบว่าหลายเดือนเนาะคิด
ค่ะ
หลายเดือนอยู่หลายเดือนอยู่
ว่าหลายคนแบบ เรียกร้องอยากให้กลับมาคราวนี้ค่ะเรากลับมาแล้วแน่ๆค่ะ
วันนี้คิวแรกเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นครับผม
อะไร
อะไรนะ
เสื้อผ้า
แน่นไปหมดตัวเราเนี่ย
<laughs> ตัวปิดแล้วตอนเนี้ย
ก็เราไม่ได้ทำงานมา5
เออ
เดือนเนอะประมาณ 5 เดือนนี้ค่ะแล้ว
5 เดือนได้ 5 เดือน
น้ำหนักมันก็เพิ่มตามจำนวนเดือนไป
เออค่ะแฟนๆละครแบบคิดถึงคุณน้ำพิงกับคุณน้ำพ้นมากๆเลยทั้งคู่คิดถึงแฟนๆมากไหมคะ
อ๋อ คิดถึงครับ
คิดถึงค่ะ
อยากจะถ่ายจะแย่อยู่แล้วนับวันรอกัน
คือทุกวันนี้เวลาที่แบบมีโอกาสได้เจอใครหรือเจอคนในบ้านเนี่ยเขาจะถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ไปถ่ายอยากดูต่ออะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อืม
ก็ดีใจนะที่เขาแบบยังไม่ลืมพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขารอดูดีใจผมก็ดีใจพี่นุ่นก็ดีใจ
อืม มี inbox เข้ามาเยอะไหมคะ
โอ้เยอะมาก
แบบ
เขามีคอมเมนต์เนี่ยเยอะเนอะ
แฟนคลับพี่มา follow ผมเยอะมาก
แฟนคลับปอนก็มา follow พี่เยอะมาก
ผมได้อานิสงส์ไปด้วยเลย
ไม่ไม่
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามและรอ
ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณที่เราก็อยากจะให้ยังรอจนถึงวันที่จะออกอากาศใหม่นะคะ
ขอโทษขอโทษ
ยังเดี๋ยวถ้าให้พี่ฉอดดูพี่กอต้องทำไงคะ โหตั้งใจมากเลย
ถ้าส่งให้พี่หญิงดูอันตรงนี้ จะยาวไปไหน
เฮ้ยเราเอาแค่ฉากแรกก่อนไง
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่เอาไม่ปล่อย
ไอ้
แน่นปึ๊บยิ่งล็อกแน่นจึ๊บ
ใจ
แลบ
ขึ้นมา
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
แล้วก็ไม่กอดแบบน้องมันด้วย ไม่กอดแบบน้องมันด้วย
พยายามยังดิ้นอยู่นะปล่อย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 
ครับ ยิ่ง
เอาดิ
แน่นนะ
ยิ่งดิ้นยิ่งดีเนี่ยแล้วพี่ก๊อฟแจ้งอย่างนี้ได้เลยนะยิ่งดิ้นยิ่งดียิ่งดิ้นยิ่งดี
ยิ่ง แน่นนะ ยิ่ง ดิ้นแน่นนะ
โอ๊ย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 จะผมซื้อแล้วผมซื้อแล้วแต่ผมล้มลงเตียงไปเนี่ย
ถ้าผมทำแรงพี่ไม่ไหวผม ล้มไปที่เตียงผมพาพี่ลงไปด้วยนะ
วิ่งปึ๊บหยุด
แข็งเลยจ้ะ
ค่ะทุกคนยกให้เป็นสามีแห่งชาติคนใหม่ล่าสุดเลยค่ะรู้สึกเป็นไงบ้าง
แรกๆก็เขินนะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เหรอมันไม่รู้จะควรจะรู้สึกอันยังไงนะ แปลกๆเหมือนกัน
เขาบอกว่าพอเวลายิ้มเนี่ยค่ะโลกละลายเลย มันเป็นเพราะว่าคิดว่าเป็นเพราะว่ารอยยิ้มของเราด้วยหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้ว่าเขินเลยอ่ะ
อยากบอกอะไรถึงแฟนๆบ้างคะที่แบบ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามละครกระเช้าสีดาจริงๆไม่ใช่เพราะอำพลคนเดียวแต่ทุกคนเลย ทุกคนมันทำให้เรื่องกลมกล่อม
อือหือ
น่าติดตามขอบคุณทุกคนครับ
อือหือ ค่ะตอนใหม่นี้ฝากอะไรแฟนๆนิดนึงนี่จะกลับมาละ
โอ้อยากให้ดูกันมากเลยครับเพราะว่าเนี่ยพอกลับมาถ่ายกันเราก็ดีใจ energy ในการทำงานแบบ อยากทำงานอยากทำงานอยากทำงานอยากให้กลับมา on air ไวๆ